ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์ King Legacy Adventure Mode นะครับ อันนี้คือ EP 2 แล้วนะ ถือว่า EP แรกก็คนดูอาจจะน้อยหน่อย ช่วงนี้ YouTube มันเรทคนดูต่ำมาก แต่ช่างมันเถอะครับ เราก็ทำต่อครับทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะ ก็ EP นี้นะครับผมจะไม่เกลือเหมือนครั้งก่อนนะ ไม่เกลือครั้งเดียวนะครับ ที่เหลือเกลือเหมือนเดิม แล้วขอฝากซื้อเสื้อหน่อยนะครับ ในราคาเพียงแค่5 Robux เท่านั้นเองนะครับ ก็จะไปดูคลิปเนี่ยก็ฝากดูคลิปสปอนเซอร์ที่ผมอุตส่าห์ตั้งใจตัดต่อได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ Let's go ลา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 โอ้โยกมานะอย่า เฮ้ย เราไปซื้อไอดีมาด้วยแหละ เฮ้ย จริงดิมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อก็มีโมจิตื่นนะเนี่ยจะโชว์ให้ดูเลยนี่ โอ้ตื่นหมดหรือเปล่า เออตื่นหมดสิทำแปลกๆนี่เข้าไปเลย โอ้มีบัตรก๊อตเปล่ามีดาบคู่เปล่ามีหมดจ้าใครสนใจนะไปจัดกันได้แล้วที่ร้าน Spicy Shop Spicy Shop รับกดผลกด game pass และไม่พอยังขายไอดีไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนถูก เช่นไก่ตันสุ่ม 12 บาท ไก่ตันโมจิ 45 บาท และถ้าทุกคนกด100หัวใจเมื่อไหร่ผมจะฆ่ามาน้ำฉะนั้นไปใช้กันได้แล้วที่ Spicy Shop จ้า เปิดมานะผมก็พยายามจะตีบวกไอ้กระบองไคโดนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีเก็บมังกรเพราะว่าผมไม่ได้ฟาร์มไว้นะครับเอาจริงๆเอาไอดีหลักมา trade ก็ได้แหละแต่ผมขี้เกียจนะครับเพราะผมเห็นค่าหัวนะครับประมาณ 300,000 ถึง 400,000นี่แหละผมก็รู้สึกอยากกินมันนะครับ มันน่ากินมากเลย ผมก็เลยไปเปิดเขานะครับ แล้วระหว่างนี้เนี่ยผมก็พยายามจะกด skill B นะ ซึ่งอยู่ดีๆครับมันก็พุ่งกลับมาหาผมผมก็เลยบอกหวาหมูครับก็กระบองไคโดไป2 step ครับเกือบตายก็ไม่ตายนะครับ แล้วตอนแรกอยู่ดีๆมันพุ่งมาหาผมผมตกใจครับผมเลยวิ่งหนีนะครับ แต่ว่ามันก็ถอยก่อนนะเพราะว่าเลือดมันน้อยกว่าผมผมก็เลยตามไปล่าฆ่ามันเรียบร้อยครับได้มา3,800นะครับตึงๆนะถือว่ามันง่ายอยู่นะการล่าค่าหัวเกมนี่นะอยู่ดีๆครับมันไปเรียกเพื่อนมาจากไหนไม่รู้แล้วผมกำลังโดนกระทืบลงตายขาแม่น้ำเจ้าพระยาโดยแบบพยักหน้าจากไหนก็ไม่รู้อะหลังจากที่ผมโดนลุมกระทืบผมก็เรียกคนกำลังเสริมจากคนในแขกครับเขาชื่อว่าเอโบเอโบเป็นสิ่งมีชีวิตจากซีหรือยุครัตนโกสินทร์ซึ่งเขาเบียวว่าเขาเป็นยุคคนจากยุครัตนโกสินทร์แต่ไม่เป็นไรครับฝีมือเขาก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่มากแต่เขาก็ปานกลางนะครับก็สามารถ support ได้ผมก็บอกให้เอโบลุม300,000กดเลยครับเพราะว่ามันเรื่องมากนะมันปากแซกไม่เป่านะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็พยายามจะเก็บทีละตัวก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเก็บหลายๆตัวเนี่ยมันมีโอกาสแพ้ง่ายนะครับ แต่เอโบเนี่ยมันก็แบบไปเก็บรวมครับอยู่ดีๆครับคนเวลน้อยใจบุญจากไหนไม่รู้เนี่ยมันมาคำรามใส่ช่วยนะครับมันมาช่วยหรือมันมาล้าไม่รู้นะผมก็จะกด skill B ครับอยู่ดีๆมังกรมาบังครับโอดเลยครับอด combo one shot นะสิไม่ว่านะครับซึ่งเอโบก็พยายามจะ combo ใส่ครับแต่มันก็ไม่ตายครับแต่มันรอดไปได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับฉากนี้ผมก็ทำการฆ่าไอ้หมักมังกรได้แบบ easy ครับแต่ว่าตอนแรกผมเกือบตายครับอยู่ดีๆเอโบมาช่วยทันครับไม่งั้นผมขิดแล้วด้วยความที่เห็นเวลน้อยมันกำลังจะหักหลังผมก็เลยจะไปฆ่ามันนะครับแต่มันก็บินหนีไปก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่อยากตายนะครับอยู่ดีๆเจ้าเกิดมันก็รีบมาตีสิครับจังหวะนี้เนี่ยใช้มูลาวีหนึ่งแล้วละกันมูลาวีหนึ่งแรงใช้ได้นะครับถ้าเถียงเนี่ยจะมาเถียงผมเลยมันแรงจริงป่ามังกรทีเดียวเกือบตายนะครับเนี่ยเห็นไหม ติด burn ด้วยนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยมันก็มีค่าหัวฟรีมามากมายนะครับส่วนใหญ่มันก็ไม่เปิดไม่รู้ทำไมนะโคตรเศร้าเลยนะแต่ไอ้หมอนี่เปิดครับผมก็เลยจะพามันขึ้นสู่สวรรค์ชั้น 7นะครับเพราะว่าเห็นมันน่าจะทรมานมามากพอแล้วผมก็เลยพยายามจะฆ่าเขาแต่เขานั้นก็ combo สวนกลับแต่เขาก็ combo ไม่โดนผมก็เลยจะใช้หมัดสายฟ้ากด skill V ครับในการพุ่งไปหาเขาครับแล้วก็ combo 3ดาบโชว์ครับแล้วก็จะใช้ magnet ตบไปหนึ่งทีครับแล้วผมก็ได้มา1,900ตึงๆนะครับถือว่าโคตรง่ายนะครับในการล่าค่าหัวเกมนี้เพราะ magnet กำลังโดน buff แบบเต็มที่อัปเดตหน้าขอให้ nerf นะไม่เอานะซึ่งเจ้านะครับก็ใกล้ตายเต็มแก่แล้วแต่ผมก็จะไอ้บักมังกรที่มันเคยฆ่าผมนะเรื่องความแค้นส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากจะไปฆ่าเขานะแต่ขอรอเจ้าให้มันเกือบตายก่อนระหว่างนี้เนี่ยมีแมกมามาช่วยกันตีนะครับ damage แมกมามันก็แรงใช้ได้นะทุกคนจังหวะนี้เนี่ยไอ้มังกรมันก็ช่วยตีนะครับมังกรเปลี่ยนฝั่งมาฝั่งผมเจอเลย เจ้ามันก็ตีลังกาสามตลบนะครับไม่รู้ตีลังกาทำไมนะอยู่ดีๆมีคนเปิดครับผมก็เลยจะพามันขึ้นสู่สวรรค์ก็คือคุณเวลน้อยนั่นเองแต่ผมก็ปล่อยเข้าไปด้วยความเห็นใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนเวลน้อยเราไม่ควรหาทำร้ายคนเวลน้อยเราควรปล่อยเข้าไปส่วนคนเวลตันตายซะฮะตอนนี้นะครับเอโบไปเปิดไอ้บักมังกรนะครับผมด้วยความหิวข้าหัวครับก็เลยเอาด้วยครับเจ้าไก่ตายแล้วแต่เวลาฮีโร่ครับจังหวะนี้ก็พยายามจะตีมันให้ตายให้ได้ครับซึ่งมันก็เกือบรอดนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆครับผมทำ bug อะไรไม่รู้ฆ่ามันได้เฉยเลยได้มันแล้วครับ3-3แล้วผมซึ่งมันก็เคลียร์แน่นะครับ เกลือนะเปิดมามันก็เกลือซะแล้วนะได้มา2 gem ปวดบาเลีย ย้ายเซิร์ฟดีกว่าไม่ไหวอะเซิร์ฟเนี้ยมันไม่โอเคนะเราควรย้ายเซิร์ฟนะตอนแรกผมจะกลับไปก่อนแรกแต่นี่เราคือหลังจากย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับซึ่งมันก็จะมีไอ้บักหมาน้ำมาร่วมเกมด้วยนะครับไอ้หมาน้ำมันบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไฮด้าเกิดครับแต่ผมเห็นไคโดเกิดก่อนผมก็เลยไปตีก่อนนะซึ่งผมก็เห็นคนเวลน้อยครับใช้ magnet ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ผมก็เกือบตายโดยเขากับผลมังกรของไคโดนะครับซึ่งผมก็โดนล็อกโดย skill B magnet เลือดเหลือ 4,000 รอดมาได้ไงวะเนี่ยแล้วผมก็ดูดคืนครับเพื่อจะเอาเลือดเขาครับซึ่งเราต้องขอโทษจริงๆนะนายแต่นายเป็นเลือดที่ทำให้เราฮิวได้เพราะเราไม่มีคาถานะก็ขอข้ามแล้วกันหลังจากนี้เนี่ยผมก็รีบตีไคโดเลยครับเพราะไฮด้าเนี่ยมันไม่ตายง่ายๆครับมันอึดมากผมก็เลยใช้มูลา V1 นะครับในการตีไคโดแต่ไคโดมันก็ไม่ตายมึงอึดไปไหนวะเนี่ยไอไคโดซึ่งผมก็จะเปลี่ยนเป็นดาบฟีนิกซ์ในอนาคตครับหลังจากที่ผมกำลังจะตุยเย่ในอนาคตนี่คือสิ่งที่ผมแค่ตุยคือเต็มแก่แต่ผมก็อยากใช้มูลา V1 ในการปาดและนี่คือหลังจากใช้ Phoenix Blade มาครับมาไล่ยิง spam easy easy รู้นะครับสบายเลยนะคือ Phoenix Blade มันแรงอยู่แต่มันโดน nerf ไปเยอะนะซึ่งไคโดมันตายไวมากนะครับผมก็งงมากเลยแสดงว่า Phoenix Blade เหมาะกับการตีไคโดมากที่สุดนะครับแล้วมันก็ตุยเย่ไปได้5 gem นะครับตึงๆนะฮะทุกคน นี่คือสิ่งชาที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือผมกำลังจะมาตีไฮด้าด้วยมูลา V1 ครับติด in combat ใครไม่รู้แต่นี่ผมก็มันขึ้นมาบนเกาะมา stage 2แล้วผมก็ตุยเย่โดยการกระทืบเป็นหนึ่งทีผมก็กลับมาใหม่ด้วยความ ความขับเคลื่อนด้วยความแค้นผมก็ใช้สามดาบไล่ฟันครับ easy นะสแปมเลยแบบง่ายๆเลยนะก็ใช้ skill B ไปเพิ่มนะครับแล้วผมก็กลับมาใหม่ครับตายบ่อยนะครับมันอืดเกินนะมีโยรุ V2 เหมือน ID หลักนะก็พยายามจะตีแบบให้เร็วที่สุดนะครับให้มันตายเร็วๆนั่นแหละเอาว่าง่ายๆนี่คือก็เจอค่าหัวฟรีครับซึ่งผมก็จะถอยครับไม่อยากให้เสียค่าหัวแต่มันก็ตายไปครับ1ศพและอีก2ศพก็ผ่านมาได้ค่าหัว double kill นะครับไม่ต้องออกแรงมากนี่คือฉากที่ไฮน่าตุยเย่นะซึ่งผมก็เจอไฮด้ามินเนี่ยนซึ่งเป็นเจ้าทะเลโครงกระดูกจากอีเวนต์ฮาโลวีนที่ย้อมแมวมานั่นแหละแต่ไม่เป็นไรครับผมก็จะค่าหัวฟรีผมก็ต้องขอโทษพี่แกด้วยนะแต่นายไม่ปิดอินคอมเมนต์เองนี่นายก็ต้องเอาค่าหัวแม่เราอะ ผมก็ทำการตีไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ก็ได้ค่าหัวฟรีมาเอ้ยตัวเดิมนี่หว่าแล้วจังหวะนี้ครับก็เจอค่าหัวฟรีนะครับแต่ผมก็ปล่อยให้ลูกแคนฆ่าไปนะเพราะลูกแคนอยากได้มากกว่าผมก็ปล่อยไปให้ได้เหลือ1หัวครับจังหวะนี้ก็พยายามจะตีให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะได้เป็น super safe zone เราจะได้ปลอดภัยนะครับเราไม่ต้องกลัวตายอีกต่อไปนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็รีบ speedrun แบบดุเดือดเรื่องผ่าสักกะเซนไม่เกรงใจใครนะครับซึ่งผมก็รีบตีแบบรวดเร็วมากนะครับตอนนี้ เนี่ยมันก็ไม่ตายสักทีเฮ้ยอึดไปไหนเนี่ยไฮด้านี่เป็นเทพเจ้าปะเนี่ย เหลือกลายเป็นกบหางเดียวเรียบร้อยอ่ะซึ่งฉากนี้ทุกคนรอคอยครับ tier 3นะครับ EP แรกเป็น EP เดียวเป็น EP แรกนะครับที่ผมได้ tier 3นะก็เป็นมีมังกรมี20 gem ที่เลือกเจ้าฟรีนะครับซึ่งตอนแรกผมก็จะเอาไปทิ้งนะแต่ไอหมาน้ำมันสไลด์ขึ้นมาแล้วมันบอกขอผลมังกรผมก็ให้ไปครับแต่ผมไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรให้แฟนมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะมันบอกมันมีแฟนแล้วนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย